สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาตอบคำถามนะคะ เพราะมีสองคำถามที่คนถามกันมาเยอะเลยนะคะคำถามแรกเป็นคำถามจากนายจ้างนะคะ ถ้าลูกจ้างไปขอเงินช่วยเหลือคนว่างงานหรือ unemployment compensation จากรัฐ แล้วนายจ้างจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มไหมนะคะ ส่วนลูกจ้างก็ถามมาว่า ตกงานเพราะ COVID-19 จะไปขอเงินช่วยเหลือคนว่างงานจากรัฐ ได้ไหม และจะได้เท่าไหร่นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามทั้งฝั่งนายจ้างและฝั่งลูกจ้างเลยค่ะ ตอบนายจ้างก่อน ถ้าลูกจ้างไปขอเงินช่วยเหลือ unemployment จากรัฐเนี่ย นายจ้างจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มนะคะ เพราะนายจ้างได้เสียค่าประกันการว่างงานมาตลอดแล้วทุกครั้งที่นายจ้างจ่ายเงินเดือนนะคะ มันจะมีเสียตอนไหนแล้วเสียไปเท่าไหร่แล้ว ทุกไตรมาสหรือว่าทุก quarter เนี่ย นายจ้างต้องเสียให้ state นะคะเขาเรียกว่า State Unemployment Insurance หรือเขาย่อว่า ซูต้า ค่าประกันส่วนนี้เนี่ยเขาคิดตั้งแต่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไปถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วถ้าเป็นนายจ้างรายใหม่เนี่ยก็จะเริ่มที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบางขึ้นอยู่กับเขาประเมินมานะคะว่าคุณเป็นนายจ้างมีการเข้าออกมากน้อยแค่ไหนของคนงานในในกิจการของคุณนะคะ อย่างมากคุณก็เสียเต็มที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เรทก็คืออยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบแปด ถึง สี่ร้อยสามสิบสี่ ต่อลูกจ้างหนึ่งคนต่อปีนะคะ จากฐานเงินเดือน เจ็ดพัน นั่นหมายความว่าถ้าคุณจ่ายลูกจ้างคนนั้นๆในปีนั้นๆไม่ถึง เจ็ดพัน คุณก็จะเสียน้อยกว่านั้นก็คิดตามเปอร์เซ็นต์ไป แต่ว่าถ้าคุณจ่ายรวมๆทั้งปีแล้วเนี่ย ลูกจ้างคนหนึ่งคุณจ่ายมากกว่า เจ็ดพัน เขาก็คิดจากแค่ยอด เจ็ดพัน เท่านั้นไม่คิดเกินกว่านั้นนะคะ และส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเงินที่คุณจ่ายเข้าไปที่ Federal เขาเรียกว่า Federal Unemployment Insurance Tax หรือว่า ฟูต้า ส่วนนี้ ฟูต้าเนี่ยจะคิดอยู่ที่ประมาณ จุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่สิบสอง เหรียญต่อลูกจ้างหนึ่งคน ก็คือคิดจากฐานเงินเดือน เจ็ดพัน เหมือนกันต่อปีนะคะ นี่เราพูดถึง รัฐ California นะคะ ไม่ได้พูดถึงรัฐอื่น เพราะว่าสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่จะคิดเท่าไหร่เนี่ย แต่ละรัฐก็ต่างกันไป California นี่รับภาระเรื่อง unemployment อยู่ในรัฐเยอะกว่า ก็คือเงิน unemployment เนี่ยไม่ได้มาจากรัฐบาลกลางนะคะ ที่จะเอามาจ่าย เอามาน้อยมาก เพราะฉะนั้น California รับภาระเยอะมาก เพราะฉะนั้น California จะได้ส่วนลด เพราะฉะนั้น Federal Unemployment Insurance ของ California เนี่ยจะต่ำหรืออยู่ที่ประมาณ จุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ เคลียร์นะคะสำหรับนายจ้างคุณไม่ได้เสียอะไรเพิ่ม ถ้าลูกจ้างเขาจะไปขอ unemployment มันไม่ได้ทำให้คุณต้องมาเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้มาดูส่วนลูกจ้าง ท่านมีสิทธิ์ไปขอเงินช่วยคนว่างงานหรือ unemployment compensation จากรัฐได้ถ้าท่านเข้าข่ายดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง คุณได้ทำงานเป็นลูกจ้างมาตลอดในช่วง สี่ถึงห้า ไตรมาสที่ผ่านมา หรือ สี่ห้า quarter ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ในไตรมาสหนึ่งหนึ่งคุณเคยมีรายได้อย่างน้อย เก้าร้อย เหรียญนะคะ ถ้าคุณทำงานนิดๆหน่อยๆ แล้วแต่ละไตรมาสที่คุณได้เงินเนี่ย มันไม่ถึง เก้าร้อย ในช่วง สิบห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็ไม่เข้าข่ายที่จะไปขอได้นะคะ ตอนนี้คุณไม่มีรายได้เลย หรือว่ารายได้ลดลงจากเดิม คุณก็มีสิทธิ์ไปขอ คุณไม่ได้โดนเลิกจ้าง เพราะว่าคุณกระทำความผิด ก็คือโดนเลิกจ้างด้วยเหตุว่าธุรกิจไปไม่รอด เขาต้องปิดตัวลง หรือว่าเขาลดจำนวนชั่วโมงคุณลง เพราะนั้นคุณเข้าข่ายว่าคุณมีสิทธิ์ไปขอได้นะคะ สภาพร่างกายคุณยังแข็งแรงที่จะทำงานได้ ถ้าคนเข้าข่ายว่าป่วยเป็นโควิด สมมติจะไปขอ unemployment ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ในกรณีนี้ ถ้าคุณเป็นโควิด เดี๋ยวเราจะพูดกันอีกที คุณต้องไปขอ disability insurance คุณคุณไม่มีสิทธิ์มาขอ unemployment นะคะ เพราะว่าคุณอยู่ในสภาพที่ร่างกายคุณไม่สามารถจะทำงานได้ แล้วจะพูดกันต่อไปเรื่อง disability insurance จะจะพูดในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ข้อที่หก คุณแข็งแรงแล้วคุณก็พร้อมที่จะทำงาน ก็คือถ้ามีงานเข้ามาคุณก็เริ่มงานได้นะคะ คุณพร้อมแล้วแต่ข้อเจ็ดก็คือสามารถรับงานได้ทันที แล้วข้อแปดก็คือคุณไม่มีงานแต่ว่าคุณก็พยายามหางานอยู่ นี่คือ criteria หรือว่า คุณสมบัติที่เขาจะพิจารณาว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยตรงนี้หรือเปล่านะคะ ถัดไปก็คือ แล้วจะได้เงินชดเชยเท่าไหร่คะ เงินชดเชยต่ำสุดจะได้ประมาณ สี่สิบ เหรียญต่อสัปดาห์ หรือสูงสุดก็ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ ต่อสัปดาห์นั่นหมายความว่าต่อให้คุณรายได้เคยได้รายได้มาเป็น เป็นหมื่นเป็นแสนต่อเดือน คุณ ก็ได้ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ เพราะว่าเขาคิด ค่า insurance คุณไปจากยอดฐานเงิน เจ็ดพัน เหรียญเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เขาจ่ายเต็มที่คือ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อสัปดาห์นะคะ ที่เรามาดูกันแล้วเขาคำนวณอย่างไร ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ เขาจะดูประวัติรายได้ที่คุณเคยได้รับมาในช่วง สี่ถึงห้า ไตรมาสที่ผ่านมา แล้วจะเอายอดรายได้ที่เคยได้สูงสุดในไตรมาสนั้นๆมาเป็นฐานในการคำนวณ คุณจะต้องกรอกรายละเอียดเงินเดือนที่เคยได้ในช่วง สิบห้า เดือนก่อนที่ผ่านมา ถ้าอยากจะทดลองดูนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ เขามีลิงก์ให้ สามารถเข้าไปตามลิงก์นี้ได้นะคะ แล้วลองเข้าไปกรอกดูนะคะ เดี๋ยวจะลองคลิกลิงก์นี้เข้าไปเพื่อจะโชว์ให้ดูนะคะว่า สมมุติ ณ วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เขาว่าให้เริ่มเคลมว่าวีคนี้นะคะ อ่ะเราจะลองไปกรอกดูว่า สมมุติว่าเราเคยมีรายได้อ่ะต่ำสุด สามร้อย นะ เคยได้เดือนละ สามร้อย มาในช่วงระยะเวลาสังเกตนะคะ สมมุติถ้าเราเคลม unemployment เดือน March นี่แหละค่ะ ข้อมูลที่เขาต้องการได้จากคุณคือข้อมูล quarter เก่าสุดก็คือจากเดือน October ปี สองพันสิบแปด นะคะ ว่าคุณเคยรายได้ เอ่อ เคยได้รายได้เท่าไหร่ นะคะ คุณต้องไปกรอกลงไป อันนี้สมมุติให้ดูว่าทุกเดือนนี่ได้เท่าๆกัน แล้วก็หลังสุดก็คือมาจบที่ September สองพันสิบเก้า ได้ สามร้อย มาตลอดนะคะ ดูซิว่าถ้าเราใส่เงินเท่านี้ จะได้เอ่อเงินชดเชยเท่าไหร่ อ่ะ ไปดู นะ เขาบอกว่าดูจาก ฐานเงินเดือนที่คุณรายงานมา คุณเคยได้สูงสุด ต่อไตรมาส เก้าร้อย เหรียญ เพราะฉะนั้น ยอดที่คุณจะได้รับต่อสัปดาห์เป็นเงินชดเชยก็คือ สี่สิบ เหรียญต่อสัปดาห์ นะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปกลับไปดูต่อว่า ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่านะคะสูงสุดที่บอกว่าจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อสัปดาห์เนี่ย มันต้องมีรายได้เท่าไหร่ <coughs> โทษนะคะ อันนี้ก็ลองคำนวณมาแล้ว มันอยู่จุดที่ประมาณต้องกรอกไปประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ ต่อเดือน ถ้าคุณมียอด รวมในไตรมาสหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญต่อไตรมาสนะคะ นั่นคือก็ยอดสูงสุดแล้วต่อให้ได้เงินมากกว่านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เงินชดเชยมากกว่านี้เอาไปดูกันว่าถ้ามีรายได้เท่านี้ นะคะจะได้เท่าไหร่เห็นไหมคะ ก็ จากฐานเงินเดือนที่คุณรายงานมาสูงสุด รายได้ของคุณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คุณจะได้ค่าชดเชยประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งสูงสุดเขาให้ สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ก็คือประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยสูงสุดแล้วที่จะได้ จะไม่มีใครได้มากไปกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ คุณสามารถไปหาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ edd dot ca dot gov forward slash unemployment forward slash eligibility dot html นะคะ เปิดเข้าไปดูได้เลย ในนี้จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับว่าคุณสมบัติต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ ถึงจะมาขอได้ เขามีวิธีการคำนวณอย่างไรนะคะ ลูกจ้างเนี่ยเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปดูในนี้ได้เลยค่ะ ว่า <coughs> เขาจะให้กรอกอะไรบ้างนะคะ ไปลองไปลองอ่านดูลองซ้อมกรอกดูก่อน เพราะว่ารายละเอียดจริงๆเนี่ยเขาให้ไปสมัครออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะอาจจะไม่มีเวลาพอที่จะไปนั่งทำออนไลน์ ได้ยินว่า มีคนพยายามเข้าไปกรอกออนไลน์กันเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ แล้วถ้าเราชักช้ากรอกไม่ทันเนี่ย ระบบมันก็จะคลิกออกมานะคะ ก็ต้องรอ อีกหลายชั่วโมงถึงจะล็อกเข้าไปใหม่ได้นะคะ นี่นี่คือตัวอย่างว่าเขาจะถามอะไรบ้างเนี่ย ไปลองดูในนี้ก่อนว่าคุณตอบได้หมดนี้ไหมยกตัวอย่างเช่นว่า นายจ้างคนล่าสุดเนี่ยชื่ออะไร ข้อมูลของนายจ้าง address อยู่ที่ไหนอะไรไงคุณต้องมีต้องมีรายละเอียดตรงนี้นะคะ วันที่ทำงานวันสุดท้ายเมื่อไหร่ นะคะ เหตุผลที่คุณไม่ได้ทำงาน อีกต่อไปกับนายจ้างคนนั้นๆเพราะอะไร นะคะ เนี่ยค่ะนี่คือตัวอย่างคำถามที่เขาจะถามคุณเมื่อคุณล็อกเข้าไปออนไลน์ที่ คุณจะต้องกรอกรายละเอียดนะคะ ลองไปซ้อมอ่านดูในนี้ดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ